ด้วย
รับรองว่าบ่มี
นั่นไง
ได้อีกแล้วทุกคน โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ สบายดีพี่น้องสบายดีมาสุขทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองน้องเปิ้ลสาวผู้ไทยคือเก่าเด้อทุกคนวันนี้กะเฮาสิไปคุดเขตทุกคนคนที่แบบโด่งดีเจอกบอีกอันตอนนั้นนะแบบสิว่าได้ใดวะเสียใจแห้งค่ะนะเสียกบตัวใหญ่ก็เลยบ่ได้ไปคุดเลย <laughs> บ่ได้ไปคุดตั้งแต่โดนทุกคนเลยย้อนแบบ เออเฮาเสียใจแห้งค่ะนะได้กบตัวใหญ่กับบ่ได้กินวันนี้เฮาก็เลยสิไปลองหาลอกขุดเบิ่งกระปูแล้วก็เขตกระปูบ่ซูมี่แล้วอัน อันนั้น อันอีเมะว่านะเพิ่นไปหาอันขุดกระปูนะดินมันแข็งแล้วทุกคนเลย ดินมันแข็งแล้วก็อีกอย่างก็อากาศหนาวนะตอนค่ำมื้อนี้นะอากาศพอดีแน่เราก็เลยสิเลาะไปเลาะหาเบิ่ง ไปทุกคนไปเบิ่งนำกันเลย ว่าเฮาสิได้หยังมามื้อนี้ ไปหน้าไปไก่ แมวหรือหมาวะ
เต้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 
ฮะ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  น้ำเบิ่งหน้ามันเลย เบิ่งหน้ามันอืมว้าวว้าวสวัสดีครับ สวัสดีนะแม่ เอา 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 เบิ่งเนี่ยน่ะ
มาแล้วครับทุกคน เลยกูครับ
นี่ทุกคนพัก กำลังงามๆ
ได้กันได้กัน
โอ้
ป่าไปแล้วครับ
ฮะ
เอาป่าไปทำกัน
เรียบร้อย
ป่ากระต้องจะมาเลย มาตายแล้วแน่ นี่อย่าตายเลยเออ
แมวให้เลย
ตาตาให้
แล้วนี่
ตา
ใส่ไปเลย
ไม่ ไม่ มึงมึงเป็น
อ้าว
แล้วก็ว่าเอาได้เลย
โอเอ็มอยู่ตรงนั้นกับกระปุกครบ ได้เคสแล้วทุกคนตัวหนึง โอ้เกือบบ่ทัน อืมมีตัวเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่เลยพ่อยเลย แม่เลยแม่มันจะยุบป่ากูเลย
นี่ ได้แล้วสองตัว รับรองว่าบ่มี
นั่นไง
เฮ้ยสองตัว
อุ้ยไปด้วย ทันวะ
ทัน
อุ้ยทันเลยว่าเร็ว รับรอง
มาได้สี่ตัวแล้วทุกคน แต่มันตัวน้อย นี่น่ะ เจ็ดจิ ป๊าบ
นี่มัน
โอ้
แม่นบ่เนี่ย
ไหน ออกอยู่บ่
เราคง
เขตมันบ่ได้เลิกนะ ตกกู
อืม
ป้าป้า
เฮ้ยสับอีกแล้ว ตัวน้อยก็ว่าสิเอามือพัดวะ อ่ะจะถูกสับก่อน ใส่ของ ปีโป้
ขุดเลิกเลย
โอ้ยแล้วบ่น้ำตาลนะ
เลิก
ควัดไปควัดมาเห็นเขตทรายทุกคนนี่ กล้องบ่โฟกัส
ผมกับโอ้ที่
ควัดมึงดู อย่าโคอย่าโคเลิกหลาย
กูได้
นี่นะทุกคนอันนี้ก็คือผักขี้ส้มงามๆนะ เป็นแต่สะอ่อนค่ะปีนี้ผักขี้ส้มหลายอยู่ปีนี้ แถวกลางนาปกติแถวกลางนาบ่ค่อยมี มีแต่แถวหนองแถวอันนั้น อยากหาเลาะเบิ่งฮูเขตทุกคน เขตอึดอึด มันบ่มีขุยจิหลอมันเลยบ่มีฮูเขต อ้าถูใหญ่เท้าคือบ่เห็นวะแต่เก่าบ่ได้เห็นได้ถูใหญ่ๆทุกคน กูบ่ใหญ่ๆนี่แต่ดินแข็งขุดบ่ถึงแล้ว แม่นบ่คุยหนูนี่นะ เสิร์ช
จับ อือ
แม่นบ่หูมัน เห็นขุยหนูทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวหูมันกันเนาะ มันมีบอก โอ้มันเอาเข้ามาเฮามาอีได้ทุกคนเลย ฮะ ยังอ่ะ อุ้ยโก
กระป๋องกระป๋อง
กระป๋อมกระป๋อม
อุ้ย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  โยนแมวใช่ไหม โยนแมวใช่ โอ้ยโยนแมวกันเต๊ะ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 เขาแมวอะไรมึงดูมัน
เฮ้ย
ดิ เอาดูแมว ลองเธอแมวอะไรดู
ลองดูแมวไหลดูไอ้เปิ้ล
ไหนวะนี่แต้วแต้ว ขาขามันได้ปะสมุ
อะไรจังนะ เธอแมวอะไรก่อน
มันก็ไปเลย
เออ
แต้วนี่แต้ว
ปลาลูก
แต้ว
ปลาดู เฮ้ยเฮ้ย
แต้ว
มันยาก เอาไปเสื้อข้องนะบอย ย่านบอก
ยาน
ย่าน
ยานหัวกระป๋อง
ย่าน
อ่ะส่งอ่ะ
เนี่ยหูมัน
หน้าหูมัน
มันนี่บอก เห็นทางแล้ว อ๋อกระพงเขาเลย
มันโอ้เลยบอก
นี่บ่หนู
โอ้เลย
เฮ้ยยังเนี่ย
ลูกมันบอก
เฮ้ย เฮ้ยเอาดู เอาดูเอาดู
บาบ่หมูนะ
นี่สิ
มันออกมาจากเนาะ
ดูมาโคตรโหเนี่ยมึงเยอะนะเบิ้ง
ป้า ไก่อะไรเนาะ
ได้มาโคตรหูเนี่ย โคตรหูเนี่ย เบิ้งได้
ป้ามันคือควาดได้ควาดดีเลย
ไอ้ไอ้ไอ้เปิ้ลมาถ่ายดูไอ้เปิ้ลอันนี้นะไอ้เปิ้ล ไอ้เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ล
อ้อแล้วเนาะ มันอ้อแล้วทุกคนเลย
คนนี้เยอะ
มาบ่ทัน
เด้อ
อันนี้ก็เป็นทางควายทุกคนเลยทางงูทางควายผ่านมานี่ บัดนี้ชิเฮาก็เลาะมือแล้วทุกคนเลยซ้ำเนาะ เมื่อกี้นี่เบิ่งหูเอ้ยควาดเบิ่งคุยอัน
เด้อนี่นะมาเล่นอันนี้นะนะนะ
หูเก่ารถเห็นงู
เด้อ นี่นะมาโดดน้ำอยู่นี่นะเธอ
แต่เก่านะเขตหลายเท่าได อยู่แบบนี้นะ ปุดปัดปุดปัดแล้วแหละ
ใช่ไหม
ตัวน้อย
เด้อ ตอนห้ามาเล่นแหละอันนี้ก็โดดน้ำเลยเนาะเออ คักเลย ไปตะโหได้มือได้หูไหว
หมดนี้เลยเนาะ
เมยได้คำไป
มันเจอลิ้น
ปัด
โอ้หนเนาะ
ท่านเสย
บ้านแล้วเด้อนี่นะเจ็บนะ
เออ
เจ็บนะเอาเด้อ
นี่ได้เขตเสยทุกคน
เด้อเจ็บนะ
ได้อีกแล้ว หมานซ้ำท้ายบัดนี้ เขตตัวน้อยเนาะ
นี่
ได้อีกแล้วทุกคนโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวไหน
นี่ ได้อีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนฝากทุกคนติดตามกดไลค์เบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้นเบิ่งคลิปต่อไปแหน่เด้อทุกคนฝากไปติดตามเพจน้องเปิ้ลสาวผู้ไทยให้เปิ้นแหน่เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย